ไม่ถึง แปดหมื่น บาทได้ขี่ บี เอ็ม มาแล้วนะ แถมโปรออกรถ แปดร้อย บาท ทั่วไทยเลยนะ สวัสดีครับผมอ้น JC BIGBIKE นะวันนี้พามาชม G สามหนึ่งศูนย์ อาร์ ตัวคลาสเริ่มต้นนะครับ สามร้อยสิบสาม ซีซี สูบเดียวตัวแรงเลยทีเดียวเชียว รถจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะ หน้าตาดีไม่ไม่เยอะด้วย อ่ะตามมาชมกัน ตัวนี้มีการเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่าคันนี้เจ้าของเขาไปใส่เป็นไฟเลี้ยวของ เอส พัน มานะครับ ก็ จากหลอดไส้ก็จะกลายเป็นไฟหลอด แอล อี ดี อ่ะก็ดีอยู่ ไฟหน้าก็จะเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี ทั้งหมดทั้งไฟหรี่และไฟธรรมดานะครับ โอ้โห บอกเลยว่าสว่างโล่งเลย ดูซีโมน้ำแม่งสวย สวยกิ๊บเลยซีโมน้ำคันนี้ สวยแบบ สวยกว่ารถปีใหม่ เอาจริง อ่ะ สีน้ำเงินนะทั้งคันเลยนะ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูยางก่อน ยางติดรถมานะครับ เพราะว่ารถก็จากปีปีรถนะ แต่กับไม่ไม่น้อยมาก ยางดูดีดอกยังเหลือเยอะแยะเลย แต่แตกรายงานแล้วไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเอาเส้นใหม่ให้นะ เอาเส้นใหม่ให้โช้คอัพ upside down นะครับเนี่ยดูร่องรอยร่องรอยมีแค่นี้เอง รถทั้งคันมีรอยแค่เนี้ย เนี่ย นิดเดียวนะที่เหลือก็ตามปกตินะครับ หมายถึงชุดสีนะทำเท้าให้ดูก่อน ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของ บี เอ็ม เลย ไม่ใช่ บี เอ็ม ของ จี สามหนึ่งศูนย์ เลยนะ มันจะมีกาดเหมือนสติกเกอร์คลุมอยู่นะครับ ตรงนี้รอบๆเลย ยาวถึงนี่เลย แล้วแม่งก็จะลอกเอ้ยมันจะแตกลายงาก่อน พอนานๆเข้าแตกลายงาเสร็จปุ๊บมันก็จะลอก เราก็ต้องจำเป็นต้องแกะออก พอแกะออกมันจะกินเนื้อ เป็นอย่างนี้เลยนะ แต่ เดี๋ยวว่างๆจะเก็บสีให้แล้วกัน แต่ให้ดูดิบๆเลยว่ามันเป็นเยี่ยงไร ไม่ได้ล้มล้มอะไรไม่ใช่นะนี่ เหลี่ยมเดิมเลย เหลี่ยมมุมดี มีอนาคตอ่ะ เข้าไปเลย กันร้อนก็นี่สวยๆร่องรอยน้อยมากๆนะครับ จานหน้าหลัง เรียบๆนะ ยางหลังดูยางหลังโอเค ยางหลังนี่เปรี้ยบอกเลยว่าเปรี้ยเลยนะท้ายเดิมนะไฟเลี้ยวหลังก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ อ่าโฟมสเปอร์ติดรถไม่ต้องห่วงไมล์มันน้อยอยู่แล้วนะนี่ข้างนี้ก็เป็นเหมือนกัน เหมือนกันเลยเนี่ย เนี่ย ที่มันลอกๆนี่คือรอยขูดทั้งนั้นนะขูดกับเล็บเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมออกแล้วออกด้วย ปะโทเห็นไหมอ่ะ ประมาณนี้นะครับรอยล้มไม่มีให้เห็นนะโอเค ขึ้นมา มาดูข้างบนกันดีกว่าสต็อปเปอร์โอ้โหไม่ต้องดูเลยสวยสวยกิ๊บกิ๊บ จานนี้ก็เรียบ โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โหขนมเปียกปูนใครเนี่ย <laughs> มันเป็นคราบนะคราบน้ำยาของเราเองนะครับโอเค เหลี่ยมมุมดีนะมาดูเลขไมล์กันดีกว่า ไม่แท้แน่นอนนะครับใครก่อ เราไม่กรอ หมื่นเอาแล้วหายหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยกิโลนะครับอ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยกิโลดูไฟสว่างเลย นี่ไฟสว่างเลยบอกเลยอ่ะเดี๋ยวเสียงเครื่องท้ายคลิปเหมือนเดิมนะโอเคโปรโมชั่นเมื่อกี้ ออกรถ แปดร้อยบาททั่วไทยผ่อนอยู่เท่าไหร่ผ่อนอยู่ สองพันเก้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นโอ้โหไม่ถึง สามพัน น่ะสี่ปีจบเหมือนเดิมนะ <coughs> จัดโอนประกันรถหายครบอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยเอ่ออะไรวะราคาเงินสดเมื่อกี้โปรโมชั่น ไม่ถึง แปดหมื่น บาทนะแต่ไม่ใช่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน แน่นอนนะ <laughs> เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเงินสดได้ราคานี้ไปเลยนะไม่ต้อง แปดหมื่น กว่าไม่ต้อง เจ็ดหมื่นเก้าพัน พอดูรถสดๆสามสิบห้าหรือว่าโทรศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ เก้า ห้า ห้า หก สี่รับแรกรับเทิร์นทุกรุ่นรถเล็กก็รับนะ เอ็น แม็กซ์ พี ซี เอ็กซ์ เหมือนเดิมเวฟรถที่มันติดตลาดรถเล็กรับนะครับโอเคพบกันใหม่คลิปหน้า